นี่คือบ้านชุด The Grand Royal ราคาประมาณ 140 ล้านบาทต่อหลัง จะแสดงอยู่ในงานรับสร้างบ้าน 2012 และงานอภิมหกรรมบ้านคอนโดและสินเชื่อแห่งปี โดยในงานนี้มีสินทรัพย์เสนอขายทั้งสิ้น 20,000 รายการ โดยผู้ประกอบการธุรกิจที่อยู่อาศัย และสถาบันการเงินที่อำนวยความสะดวกด้านสินเชื่อที่อยู่อาศัย โดยนายกิติพัฒนพงศ์พิบูลประธานสมาคมสินเชื่อที่อยู่อาศัยคาดว่าจะมีประชาชนเข้าร่วมงานในปีนี้กว่า 80,000 คน มียอดการขอสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยมากกว่าปีที่ผ่านมาที่มีประมาณ 270,000 ล้านบาท เนื่องจากมาตรการบ้านหลังแรกช่วยกระตุ้นความต้องการซื้อของประชาชน และคาดว่ากำลังซื้อจะเพิ่มขึ้นตลอดทั้งปี
จากผลของน้ำท่วมเนี่ยทำให้ชะงักงันไป แต่เนื่องจากว่ารัฐบาลมีโครงการต่างๆที่มาสนับสนุนกระตุ้นธุรกิจสินเชื่อที่อยู่อาศัย ก็เลยเชื่อว่าอาจจะสินเชื่อปีนี้ได้ถึง 300,000 ล้าน
มาตรการตัวไหนคะที่กระตุ้น
ก็มีมาตรการบ้านหลังแรกนะครับ <coughs> มีมาตรการที่ช่วยเหลือคนที่ เป็นหนี้ นะครับ แล้วไปกู้เงินที่ธ.ส.
ด้านนายอิสระบุญยังนายกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรกล่าวถึงมาตรการบ้านหลังแรกของรัฐบาลว่าจากเงื่อนไขที่กำหนดราคาบ้านหลังละไม่เกิน 5 ล้านบาทได้ส่วนลด 500,000 บาทและกำหนดอัตราดอกเบี้ย0%ให้ผ่อนชำระภายใน 3 ปีนั้นช่วยกระตุ้นความต้องการซื้อของประชาชนได้เล็กน้อยเพราะประชาชนชะลอการตัดสินใจซื้อที่อยู่อาศัยจากการปรับเปลี่ยนนโยบายด้านอสังหาริมทรัพย์ของรัฐบาลแต่คาดว่าในช่วงไตรมาสที่ 4 ปีนี้จะเติบโตเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามก็ได้แนะนำให้ประชาชนตัดสินใจซื้อที่อยู่อาศัยภายในปีนี้เพราะคาดว่าราคาบ้านเดี่ยวจะปรับขึ้นร้อยละ 3-5 ส่วนคอนโดและทาวน์เฮาส์จะปรับเพิ่มขึ้นร้อยละ 10 จากการปรับขึ้นค่าแรงและต้นทุนค่าวัสดุก่อสร้าง ด้านนางพัชราตันทยันยงนายกสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านกล่าวถึงทิศทางธุรกิจรับสร้างบ้านในช่วงปลายปีว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นหลังผ่านเหตุการณ์ช่วงน้ำท่วมปีที่ผ่านมาโดยคาดว่ารายได้รวมของธุรกิจรับสร้างบ้านปีนี้จะอยู่ที่ประมาณ 12,000 ล้านบาทเติบโตจากปีที่ผ่านมาคิดเป็นร้อยละ 20 ขณะที่ค่าจ้างแรงงานและต้นทุนวัสดุก่อสร้างปรับตัวสูงขึ้นเฉลี่ยร้อยละ 5-10 ส่งผลให้ต้นทุนการก่อสร้างบ้านปีนี้เพิ่มขึ้นร้อยละ 5-10 และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นร้อยละ 15-20 ในปีหน้า
ก็ต้องบอกว่าเราใช้ในเรื่องของค่าแรงกับค่าวัสดุนะคะ ค่าแรงเมื่อเมษาที่ผ่านมาค่าแรงขึ้นเป็น300บาทนะคะแล้วก็รวมถึงณปัจจุบันนี้ถ้าได้ยินข่าวกันบ่อยๆก็จะได้ทราบข่าวเรื่องของการขาดแคลนแรงงานนะคะซึ่งก็คงหนีไม่พ้นในธุรกิจของเราเช่นเดียวกันนะคะเรื่องของการขาดแคลนแรงงานเองแล้วเนี่ยณวันนี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็มีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ในงานนี้ผู้ที่สนใจสามารถเลือกได้ทั้งบ้าน คอนโดมิเนียม โครงการใหม่และมือสอง รวมถึงสินเชื่อพร้อมโปรโมชั่นต่างๆ ตลอดจนบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติ ที่ให้บริการตรวจสอบข้อมูลเครดิตก่อนการตัดสินใจซื้อบ้าน โดยงานนี้นะคะจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23-26 สิงหาคมนี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ